เดี๋ยวแจ็คจะมา test ทำวิธีวิธี การเจาะ ตับ ทำการ balance ข้อเหวี่ยงนะครับเบื้องต้น ในส่วนที่เราจะเจาะนะครับเราจะเจาะตรงข้ามกับก้านนะครับ สังเกตดูใต้ท้องนะ ใต้ท้องมันจะหนากว่าฝั่งที่มีก้านนะ เราจะเจาะตรงกลางเลยกึ่งกลางเลยเพราะว่าก้านน้ำหนัก เจาะเอาออกเท่ากับน้ำหนักก้านสองฝั่งนะครับ ถ้ามันไม่นั่นมันก็ใกล้เคียงกันก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ เจาะ balance ข้อเหวี่ยงนะครับเจาะตับ หยอดน้ำมันก่อน ทำให้ข้อเหวี่ยงของพารามอเตอร์มัน หมุนแล้วมันไม่ค่อยสั่นนะ ตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็เจาะ เจาะถึงที่ต้องการแล้วนะครับ เบื้องต้นเรายังไม่ต้องเจาะให้มันทะลุเยอะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด ได้นะครับเดี๋ยวจะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้เสร็จเดี๋ยวจะเจาะพลิกเจาะได้อีกด้านหนึ่งนะครับในฝั่งเดียวกันแล้วเราก็จะเอามาวางบน แท่น balance ถ้าได้แล้วเราก็ จะนำไปใช้งานต่อครับ หลังจากเจาะไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ใช้ได้เลย ตับที่เรา balance แล้วมันเวลาเราหมุนตับไปทางไหนนะ ไอตัวตับมันต้องอยู่กับที่นะครับ มันจะไม่มีแบบว่าเราเราหมุนมาแล้วเนี่ยมันมันจะไม่มีแรงเหวี่ยงตกไปที่จุดหนักที่เดิม หรือว่า ถ้าเราเจาะมากเกินไปมันก็จะตกไปอย่างนี้ อันนี้ตรงไหนก็ มันน่าจะโอเคแล้วครับดูท่าทาง ถือว่าอยู่นิ่งอยู่ครับ เคาะดู ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เคลื่อน จะได้ ก็ balance แค่นี้ครับ ก็เจาะประมาณ ดูจากสว่านนะครับ หนึ่งจุดแปด แต่ดูจากสายตาตรงนี้ก็ประมาณลึกประมาณข้างละเซน ข้างละเซนครับ เพราะว่าผมตั้ง mark ไว้ที่สว่าน มันเท่ากันสองข้างครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับการ balance ข้อเหวี่ยง โดยแจ็คบิ๊กซี